บวชแล้วตกนรกไป มันมีมุมส่วนตัวแบบ ใครมีแผ่นไม้เก่า
อยู่ใกล้ นี่พอเฮ็ดจั่งซี้ดีบ่นี่ นี่ละเบิ่งเด้อนี่ขยายจั่งซี้ออก หรือเอาทำหรือเอาแต่ว่ามันจั่งซี้ แล้วแต่จั่งซี้ก็ได้เนาะ
ตัดก็ได้ ตัดเอาแต่กลาง
บ่นี่ หมายถึ
เอาจังสิถามให้หยังคัน
งถ่ายทอดสด
เว้าอีหยังก็บ่แหมหึ
คันเอาซูมไปใกล้จั่งซี้
คันซูมก็ซูมตลอด ก็ต้องมาตีเข้าตีออกอยู่หั่นล่ะ
แม่นบ่ มันสิ
มันสิเป็นคงที่เด้คันเราบ่เฮ็ด
มันบ่มันสิใหญ่โพดบ่นี่
เอาออกจักหน่อยมันบ่เห็นบริบท
เออ เออแม่น
เออ
นี่พอดีเนาะ
จั่งซั้นก็ได้บ่เป็นหยังดอก
เออนี่ ครับเพื่อนๆกำลังติดตามการถ่ายทอดสด ช่องก้อนคำ อยู่ในขณะนี้นะครับฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามตอนนี้เรากำลัง อยู่ในเขตพื้นที่ของตัวเมืองหนองบัวลำภูนะครับ และตั้งหลักอยู่นะครับเราจะเดินทางมุ่งหน้าไปทาง จังหวัดอุดรธานีนะครับที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้าคือภูเขานะครับ เรากำลังจะเดินทาง ต่อ นะวันนี้ว่างเสาร์อาทิตย์นี้ว่าง ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ
จุดหมายปลายทางนี่เดี๋ยวเราจะรู้ใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่ได้บอกเนาะ ยังไม่ได้บอกว่าจะไปไหน ตอนนี้เบิ่ง ภูเขาไปก่อนเด้
ธรรมชาติสองข้างทางของเรานั้น
อ ความงามของเมืองหนองบัวลำภู
สวยงามมากนะครับ
สวยงาม
แล้วก็อากาศวันนี้ก็ สบายสบาย
แจ่ม มีความแจ่ม
นะ
โอ้โหใสแจ๋วมากเลย
มีแดดแต่ ไม่ร้อนเพราะว่าเราอยู่ข้างใน ในรถ มีห้องแอร์ แต่ข้างนอกอาจจะร้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงกับร้อนมาก
ติดแอร์ในรถ
ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องก้อนคำด้วยนะครับ ที่ อยู่บนภูนั้น เป็นพระพุทธรูปเนาะ สีทองเหลืองอร่ามเลย
ประตูเมืองอีกฝั่งก็สวยนะเนี่ย อันนี้เราจะเดินทางไปฝั่งอุดรใช่ไหม
อันนี้ ปรับปรุงใหม่ถนนเส้นนี้นะครับ จากที่สวยงามอยู่แล้วก็มีความสวยงามแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ขาออกจาก หนองบัวลำภูที่จะไปยังจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้
แยกมาฝั่งขวานะคะจากฝั่งขวาของ เรามาจากขอนแก่นแล้วก็ขึ้นทางขวา
ไฟ เขียวเราไปได้เนาะ ถนน ซ่อมแซมเสร็จ น่าจะซ่อมแซมเสร็จเนาะเพราะว่าไม่ได้มานานเป็นปีแล้ว
ขึ้นไปนี่เป็นอำเภอหนองวัวซอใช่ไหม หนองวัวซอหนองวัวซอ
อันนี้ประตูเมืองอีกด้านหนึ่งเนาะ เข้าโต้มา2 กิโล เพื่อนๆกำลังติดตามการถ่ายทอดสดชมบรรยากาศ สองข้างทาง จากช่องก้อนคำอยู่ในขณะนี้นะครับฝากเพื่อนๆอย่าลืม
barrier สวยนะ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องก้อนคำ ด้วยนะครับเราอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ในขณะนี้นะครับกำลัง ขับรถเรียบภูเขาขึ้นภูเขานะครับ
Barrier ก็ยาวใหญ่
ช่วงนี้
barrier ข้างถนนนี่
จะเห็น barrier กั้น
สองฝั่งเลยซ้ายขวา
ขาไปขามานะครับเพื่อความปลอดภัย ถนนสวยภูเขาก็ สวยนะครับ เหมือนเส้นทาง หล่มสัก ไปพิษณุโลกเนาะ
ทางเหนือเส้นทางไปเหนือ
เหมือนเส้นทางจากหล่มสักไปพิษณุโลกเลย แต่ยังไม่เห็น ติดป้าย จำกัดความเร็วเนาะ
นั่นไง 60
อ๋อมีแล้วจะไม่เห็นเลย
ทางโค้ง60ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วล่ะมาครั้งก่อนยังไม่เสร็จ
แต่ช่วง
ตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้ว
หล่มสักพิษณุโลกนั้นก็ ทางดีนะขึ้นเขาเหมือนกันนะ
อันนี้ศาลปู่หลุกนะคะเนี่ย
จน
ศาลปู่หลุก
ด้านซ้ายมือเนี่ยเนาะศาลปู่
น้ำตกเท่าตุ่ง วัดดอยเทพสมบูรณ์ตรงนี้เป็นวัดดอยนะ
อ๋อเป็นงานเนาะ เป็นงานเลยวันนี้เสียง
ทำยังไง มีตึมๆด้วยเหรอ
เครื่องเสียงเลยแสดงว่ามี
งาน
ลำซิ่งกลางวัน
วันนี้มีงานมีบอสซาวด้วย มีขึ้นภูเขานะคะ
ถนนช่วงนี้ปรับปรุงใหม่นะครับ ค่อนข้าง มีความสมบูรณ์แล้วก็มีความปลอดภัยมีความสวยงามด้วยนะครับ ทางถึงแม้ว่าทางจะโค้งแต่มี barrier ทั้งข้างทางแล้วก็ ขั้นกลาง ถนนนะขาไปขามา
สองข้างอย่าไม่ห้ามยุ่งกันเลย
ตอนนี้
ไปไทยไปลาวเลยนะคะ
ถนนไม่มีหลุมมีบ่อครับ ถนนเรียบนะ
เขาก็ทำให้เซฟขึ้นพอสมควรนะเนาะ
วันนี้เรามาหาอาหาร เที่ยงกินนะครับอาหารเที่ยงกิน ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดพอดีเราก็เดินทางต่อ
ผ่อนคลายสมอง
วันนี้ เดินทางพักใจ
โอ้โหตรงนี้ภูเขาสวยเมฆงามมากเลย ท่านที่ได้เดิน ทางมาร่วมทางกับเราเนี่ยจะเห็นจุดสวยๆก่อนถึงอำเภอหนองบัวซอ หนองบัวซอ
มีเหตุอะไรสองข้างทาง
มีเห็ดข้างทางข้างทางก็มีเห็ดขายด้วย
ใกล้ตลาดห้วยเดื่อหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วอีกไม่กี่โค้ง
เราจะแวะตลาดห้วยเดื่อนะครับ
ตลาดห้วยเดือ
ถน นดีถนนสวยเนาะ สะอาดสะอ้าน
สวยงามมากเลย อันนี้มันเป็นพื้นที่ภูเขาเนาะเขาก็ทำให้สวยเลย มีเสาอากาศบนภูเขานะคะ จุดพักรถ แถวนี้ก็จะมีรถ10 ล้อเยอะอยู่นะ ขนส่ง ขึ้นลงตรงนี้มันก็เป็นทางผ่านไป อุดรธานีเนาะ ทางผ่านไปอุดรธานีก็จะใช้เส้นทางนี้ ในการเดินทาง ก็จะมีทั้ง รถโดยสารธรรมดา รถ พ่วงรถ10 ล้อขนส่ง รถส่วนยนต์ส่วนตัวนะ ฉะนั้นดูทางแล้วก็โอเคมากเลย ถนนหนทางโอเคมากเลยช่วงนี้ถือว่า พัฒนาระบบการเดินทางการคมนาคมที่สุดยอดเลย
เหมือนเส้นทางอยู่ประเทศ ที่เจริญ
อืมสวยสวย สวยสวย
สองข้างทางนี้ก็ม
บรรยากาศดีนะนี่พอีดีพอดีเลย
ร้านค้า พื้นบ้าน
ไปฝั่งนี้นี่ถ้าถึง
ผลิตภัณฑ์จากพื้นบ้านเนาะมาวางขาย
หนองคายนี่93 กิโลก็ไม่ไกลนะ
ใช่
เราเคยเดินทางไปฝั่งหนองบัวด้วยเอ้ยหนองวัวซอด้วยเนาะ ไป หนองคายนะ ลัดป่ามาตรงนี้แหละ เมื่อก่อนมันจะสูงชันกว่านี้มากเลย ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนแล้ว มีซ่อมแซมทางด้วยนะ
แล้วเราจะแวะตลาดห้วยเดื่อนะครับเดี๋ยวจะ เพื่อนๆอย่าลืม ชมการถ่ายทอดสด ที่ตลาดห้วยเดื่อด้วยนะครับเราจะถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งด้วย
พาชมตลาดนะ
พาชมตลาดว่ามี สินค้าอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็น สินค้าพื้นบ้านนะครับของชาวบ้าน
อาหารพื้นเมือง
ที่มาวางขายนะ
อาหารท้องถิ่น
เราจะมาช่วยอุดหนุน ผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน
ถนนนี่งบประมาณคงเป็น พันพันล้านนะเนี่ย ใช้งบประมาณมากมายเลย
ลงไปนี่ก็ใช่เนาะ
ทางนั้น barrier เป็นกิโลใช่ไหมทางนี้เป็น barrier เป็น10-20 กิโลเลย ขั้นสองข้างทางเลย ตรงนี้คงเป็นโค้งอันตรายมากเมื่อก่อนนี่เนาะ แต่นี้เขาก็ปรับเปลี่ยนอย่างนี้ก็คงจะปลอดภัยขึ้น เขตชุมชนลดความเร็วแสดงว่าใกล้แล้ว มีชุมชนอาศัยอยู่
ถนนอย่างนี้ก็ รถก็คงจะประหยัดน้ำมันเนาะถนนดี ไม่มีหลุมมีบ่อ ด้านหน้าใช่ไหม ข้างซ้ายเนาะ
ทางซ้ายเป็นตลาดห้วยเดื่อ
ข้างขวาก็จะเป็น
ตรงไปก็เป็น
ทางขึ้นวัด
ไปสายนี้อีกหน่อยเราก็จะไปเจอถ้ำกองเพล ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะหน่อยนะ ก็เลยออกไปอีก ตรงนี้ก็เป็นห้วยเดื่อ ตลาดห้วยเดื่อ สู่เส้นทางของตลาดห้วยเดื่อแล้วนะคะ มีป้ายชัดเจนเลย เที่ยวหอยหินกินลำไยไหว้หลวงปู่ขาว
ด้านหน้าคือ
ชุมชนห้วยเดื่อ มีสะพานเล็กๆเข้าไปนะคะ
ตลาด ชุมชนห้วยเดื่อนะครับ
ห้วยเดื่อห้วยเดื่อ
หาที่จอดรถก่อน ปิดไหมค่อยเปิดใหม่หรือยังไง
นี่ฝั่งนี้ก็ตรงนี้ได้ไหม
ได้
นี่
เดี๋ยวมาทางนี้ อันนี้กล้วยดิบ
เจอกล้วยแล้วขวัญใจกล้วย ถ้าเข้าตรงนั้นโอเคนะนี่เอาก้นเข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ยคนยังไม่เยอะ
วันนี้คน เยอะนะ
คนยังไม่เยอะเอาก้นเข้าตรงนี้
มัน มีรถมาประชิด ด้านหลัง ไม่อยากจะให้ เขาลำบากใจเดี๋ยวจะโค้งไม่
อันนี้เป็นห้วยเดื่อนี่ไง เขาเข้าเขาออกเลย
จอด
ถอยอีก
ผิดด้าน
นั่นพ่อเดี๋ยว
ว่าจะถอยนี่ไหมไปจอดนี่ไหมผิดด้านก็ว่าไปยัง
นั่นไปเข้าแทนปิกอัพคันนั้นน่ะเขากำลังออกน่ะ
เดี๋ยวมันมีรถหลาย
เข้าใจอยู่เมื่อเขาออก
ว่าจะมีมองนี้เป็นได
มันผิดข้างเขา เดี๋ยวเขากำลังโยกให้กันอยู่ ตอนนี้หาที่จอดรถอยู่นะคะ เดี๋ยวคันนั้นสิเข้าบ่ ถ้าคันนั้นว่าเขาพ่อไปเขาเลยน่ะนะเห็นยนบ่ นั่นตามก้นเขาไปเขาเลยในข้างปิกอัพว่างเลย ชิปเข้าไปเลยนะ นี่แหละคือที่จอดเรา พ่อไปตรงนี้ยิ่งดีนะเวลาออกไปเลยเออ นั่นแหละเราถึงไม่ได้โยก ตรงนี้เราต้องโยกเด้
ใกล้ด้วยไม่ร้อนด้วย
เออโอเคเลยพอแล้ว ได้ที่แล้วค่ะ ที่จอดรถโอเคแล้วค่ะ15 นาที
ยังไม่ปิดเนาะ เ
ยังว่าปิด
ดี๋ยวขอยุติไลฟ์ สดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกไม่เกิน5 นาทีเพื่อนๆคอย ชมใหม่นะครับจะพา
ทัวร์ตลาดิ
เด น ทัวร์ตลาด
ห้วยเดื่อ
ชุมชนห้วยเดื่อ อีกไม่เกิน5 นาที
โอ้ยแบตจะหมดแล้วโอ้ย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  ดูแบต